กระหึ่มโลก คอมเมนต์อวยยศแบดไทยโค่นแชมป์โลกได้สุดยอดแตงโมลงปิยพงษ์ยิง วงการกีฬาของไทยในเวลานี้ได้รับการจับตามองอย่างมากจากทั่วโลก โดยเฉพาะผลงานของนักกีฬาแบดมินตันทีมชาติไทยที่สร้างชื่อเสียงไปไกลถึงระดับโลก เมื่อสามารถโค่นคู่ต่อสู้ที่เป็นอดีตแชมป์โลก และแชมป์รายการใหญ่ๆได้อย่างสุดยอดชัยชนะครั้งนี้ไม่เพียงแต่เป็นการปลุกกระแสความภาคภูมิใจในหมู่แฟนกีฬาชาวไทยเท่านั้น แต่ยังทำให้สื่อต่างชาติและแฟนกีฬาทั่วโลกหันมาให้ความสนใจและยกย่องในฝีมือของนักกีฬาไทยอย่างล้นหลาม จนเกิดเป็นกระแสคอมเมนต์อวยยศกันอย่างกระหึ่มโลกจริงๆ การที่นักกีฬาไทยก้าวขึ้นมาสร้างผลงานเหนือความคาดหมาย ไม่ได้เกิดขึ้นเพียงชั่วข้ามคืน แต่เป็นผลลัพธ์ขององค์การฝึกซ้อมที่หนักหน่วง ความมุ่งมั่นและความเสียสละอย่างมหาศาลนักกีฬาแต่ละคนผ่านความยากลำบาก ฝ่าฟันอุปสรรคทั้งเรื่องสภาพร่างกายจิตใจและแรงกดดันจากการแข่งขันในระดับนานาชาติ แต่สิ่งที่เห็นในสนามแข่งขันล่าสุดคือความเยือกเย็น ความมั่นใจและการเล่นที่เฉียบขาดที่ทำให้โลกทั้งโลกต้องหันมาจับตาดูแบดมินตันไทย หลังจากการแข่งขันจบลงเพียงไม่กี่นาทีสื่อกีฬาทั้งในเอเชียยุโรปและอเมริกาต่างพร้อมใจกันนำเสนอข่าวการคว้าชัยชนะของนักแบดไทย โดยพาดหัวข่าวในลักษณะยกย่องว่าคือ การสร้างประวัติศาสตร์ หรือทีมม้ามืดผู้เขียนตำนานใหม่ คอมเมนต์จากแฟนกีฬาทั่วโลกในโซเชียลมีเดียก็หลั่งไหลเข้ามาไม่หยุด หลายคนกล่าวว่านี่คือการพลิกโฉมวงการแบดมินตันโลก หลายประเทศเริ่มพูดถึงทีมไทยว่าเป็นพลังใหม่ที่น่าจับตามอง และอาจจะกลายเป็นขั้วอำนาจสำคัญของวงการนี้ในอนาคต ไม่เพียงแต่เสียงชื่นชมจากต่างประเทศ คนไทยเองก็ออกมาร่วมแสดงความภาคภูมิใจอย่างล้นหลามในสื่อออนไลน์ ชื่อของนักกีฬาแต่ละคนติดเทรนด์อย่างรวดเร็ว คำว่า สุดยอด หัวใจนักสู้ และ สร้างประวัติศาสตร์ ปรากฏขึ้นนับไม่ถ้วนหลายคนกล่าวว่าการเห็นธงชาติไทยโบกสะบัดบนเวทีระดับโลกในฐานะผู้ชนะ ทำให้น้ำตาไหลด้วยความสุขและความปลื้มใจ ความรู้สึกนี้ตอกย้ำว่ากีฬาไม่ใช่เพียงการแข่งขันเพื่อหาผู้แพ้หรือผู้ชนะ แต่คือสิ่งที่รวมใจคนทั้งชาติไว้ด้วยกัน กระแสคอมเมนต์ยังสะท้อนให้เห็นถึงมิติที่ลึกซึ้งยิ่งกว่าเรื่องกีฬา เพราะหลายคนเชื่อว่าชัยชนะครั้งนี้แสดงให้เห็นถึงความมุ่งมั่นของคนไทยที่ไม่แพ้ชาติใดในโลก แม้จะไม่ได้มีทรัพยากรหรือระบบสนับสนุนที่ใหญ่โตเหมือนบางประเทศ แต่ด้วยใจที่ไม่ยอมแพ้และการฝึกฝนอย่างหนัก ทำให้สามารถโค่นคู่ต่อสู้ระดับแชมป์โลกได้สำเร็จ ความสำเร็จนี้เป็นแรงบันดาลใจให้เยาวชนไทยหันมาสนใจการเล่นกีฬาและตั้งเป้าหมายใหญ่ในชีวิต การที่ชื่อของนักกีฬาไทยถูกพูดถึงในสื่อใหญ่ระดับโลก เช่น บี บี ซี อี เอส พี เอ็น โยแฮป ซี ซี ที วี หรือแม้แต่สื่อกีฬาของยุโรปแสดงให้เห็นว่าศักยภาพของแบดมินตันไทยไม่ได้เป็นเพียงเรื่องภายในประเทศ แต่ถูกยอมรับในระดับสากลแล้วจริงๆ นักวิจารณ์กีฬาหลายรายถึงกับบอกว่า นี่อาจเป็นจุดเปลี่ยนที่ทำให้ชาติยักษ์ใหญ่อย่างจีน เดนมาร์ก อินโดนีเซีย หรือญี่ปุ่นต้องหันมาประเมินทีมไทยอย่างจริงจังมากขึ้น บรรยากาศในสนามแข่งขันที่ผ่านมานั้นเต็มไปด้วยความกดดัน แต่สิ่งที่ทำให้แฟนๆทั่วโลกทึ่งคือสภาพจิตใจของนักกีฬาไทยที่ไม่หวั่นไหวแม้จะต้องเจอผู้เล่นระดับโลก พวกเขาสามารถควบคุมเกมรับมือกับสถานการณ์ที่เสียเปรียบ และพลิกสถานการณ์กลับมาชนะได้อย่างยอดเยี่ยม ภาพที่นักกีฬาไทยชูมือดีใจกับชัยชนะกลายเป็นภาพที่ถูกแชร์ต่อไปนับล้านครั้งในเวลาเพียงไม่กี่ชั่วโมง นอกจากนั้นยังมีการพูดถึงบทบาทของโค้ช ทีมงานและผู้สนับสนุนที่อยู่เบื้องหลังความสำเร็จนี้ด้วย หลายคอมเมนต์บอกว่านี่ไม่ใช่ชัยชนะของนักกีฬาคนใดคนหนึ่ง แต่เป็นชัยชนะของทั้งทีมและทั้งประเทศ เพราะทุกคนร่วมแรงร่วมใจกันเพื่อเป้าหมายเดียวคือการสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทย ความสามัคคีและความทุ่มเทเช่นนี้เองที่ทำให้ทีมไทยแตกต่างและแข็งแกร่ง เมื่อมองไปในอนาคตหลายฝ่ายเชื่อว่านี่อาจเป็นเพียงจุดเริ่มต้นเท่านั้น นักกีฬาไทยยังมีโอกาสอีกมากที่จะก้าวไปคว้าแชมป์ในรายการระดับโลก ไม่ว่าจะเป็นการแข่งขันชิงแชมป์โลก โอลิมปิก หรือรายการซูเปอร์ซีรีส์ใหญ่ๆ และทุกครั้งที่พวกเขาลงสนามโลกทั้งโลกก็จะหันมาจับตามองด้วยความคาดหวัง กระแส แตงโมลงปิยพงษ์ยิง ที่ถูกนำมาเชื่อมโยงกับชัยชนะครั้งนี้ก็สร้างรอยยิ้มและเสียงหัวเราะให้กับแฟนกีฬาไทย เป็นการเปรียบเปรยเชิงสัญลักษณ์ที่แสดงให้เห็นว่าความสำเร็จครั้งนี้เป็นเหมือนการประสานงานที่ลงตัว เหมือนลูกบอลที่ถูกส่งต่ออย่างแม่นยำแล้วจบด้วยประตูอันสวยงาม ทุกองค์ประกอบของทีมไทยเข้ากันได้อย่างพอดีและเปลี่ยนเป็นชัยชนะที่โลกต้องจดจำในด้านเศรษฐกิจและสังคมการที่นักกีฬาไทยประสบความสำเร็จในเวทีระดับโลกยังสร้างผลกระทบเชิงบวกอีกด้วย กระแสความนิยมอาจทำให้เด็กๆหันมาเล่นกีฬาเพิ่มขึ้นสปอนเซอร์และองค์กรต่างๆอาจเข้ามาลงทุนในวงการกีฬาไทยมากขึ้น การแข่งขันที่จัดในประเทศไทยอาจได้รับความสนใจจากต่างประเทศมากขึ้นเช่นกัน สิ่งเหล่านี้ล้วนแต่จะส่งผลให้วงการกีฬาของไทยเติบโตอย่างต่อเนื่องและยั่งยืน ในโลกออนไลน์มีคอมเมนต์มากมายที่สะท้อนความรู้สึกของแฟนกีฬา บางคนบอกว่านี่คือชัยชนะที่ทำให้หัวใจเต้นแรง บางคนเขียนว่าทีมไทยคือแรงบันดาลใจของพวกเรา และอีกหลายคนพูดถึงความทึ่งที่นักกีฬาไทยสามารถเล่นด้วยความนิ่งและชาญฉลาดในสถานการณ์กดดัน ความรู้สึกเหล่านี้ไม่ใช่เรื่องเล็กน้อย เพราะมันสร้างภาพลักษณ์ใหม่ให้กับประเทศไทยว่าเป็นประเทศที่มีศักยภาพสูงด้านกีฬา ในแง่การวิเคราะห์หลายผู้เชี่ยวชาญเชื่อว่าปัจจัยสำคัญที่ทำให้ทีมไทยชนะคือการปรับกลยุทธ์อย่างยืดหยุ่น การอ่านเกมที่รวดเร็วและความเข้าใจในจุดอ่อนของคู่แข่ง ประกอบกับความฟิตและความเร็วที่เหนือกว่าทำให้คู่ต่อสู้ไม่สามารถตั้งตัวได้ทัน การที่ทีมไทยสามารถรักษาความต่อเนื่องในการเล่นตลอดทั้งแมตช์ก็เป็นสิ่งที่สร้างความประทับใจให้กับผู้ชม หากพูดถึงด้านจิตวิทยานักกีฬาไทยแสดงให้เห็นถึง หัวใจที่ไม่ยอมแพ้ หรือ Fighting Spirit ที่แท้จริงแม้ในช่วงที่คะแนนตามหลังแต่ไม่มีใครยอมถอดใจตรงกันข้ามกลับยิ่งฮึดสู้และพลิกสถานการณ์กลับมาได้ สิ่งนี้คือสิ่งที่แฟนกีฬาชื่นชมมากที่สุด เพราะมันสะท้อนให้เห็นถึงจิตวิญญาณของนักสู้ที่แท้จริง เมื่อเรื่องราวทั้งหมดนี้ถูกรวมเข้าด้วยกัน จึงไม่แปลกที่คำว่า กระหึ่มโลก จะถูกใช้บรรยายเหตุการณ์ครั้งนี้ เพราะนี่ไม่ใช่เพียงชัยชนะธรรมดา แต่คือการแสดงให้เห็นว่านักกีฬาไทยสามารถยืนหยัดบนเวทีระดับโลกได้อย่างสง่างาม และสามารถทำให้ผู้คนทั่วโลกต้องหันมาอวยยศด้วยความจริงใจ ในอนาคตไม่ว่าผลงานจะเป็นอย่างไร ชัยชนะครั้งนี้จะยังคงอยู่ในความทรงจำของแฟนกีฬาทั้งไทยและต่างประเทศ และจะเป็นแรงผลักดันให้นักกีฬาไทยรุ่นต่อไปเชื่อมั่นในศักยภาพของตนเองและก้าวเดินตามรอย